The Truth เจาะลึกจริง
เกาะติดสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม อัปเดตสถานการณ์ม็อบ 24 มิถุนายน 64 โดยกลุ่มมวลชนราษฎรนั้นได้เดินทางไปถึงยังอาคารรัฐสภา และเมื่อเวลาประมาณ 13:55 น.ที่ผ่านมา ไผ่จตุพัฒน์หรือไผ่ดาวดินได้ขึ้นเวทีปราศัยด้านหน้าอาคารรัฐสภาและกล่าวระบุถึงข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญ โดยเฉพาะสว 250 คนในฐานะกลไกสืบทอดอำนาจพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทั้งนี้ไผ่ดาวดินนั้นก็ได้กล่าวปลุกระดมให้มวลชนนั้นชู3นิ้วและก็ตะโกนพร้อมกันว่าประยุทธ์ออกไประบอบประยุทธ์ออกไปรัฐธรรมนูญประยุทธ์ออกไปและสว 250 คนของประยุทธ์ออกไป อีกทั้งยังระบุว่าวันนี้ครบรอบ 89 ปีที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองมาเป็นระบอบประชาธิปไตย รัฐธรรมนูญของเรานั้นไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนและอำนาจของประชาชนนั้นก็ลดน้อยลงเรื่อยๆเราต้องกำจัดให้ระบอบนี้หมดไปอย่างไรก็ตามพบว่าบริเวณรอบๆอาคารรัฐสภานั้นมีนักการเมืองหลายกลุ่มมายืนสังเกตการชุมนุมอยู่ด้วย